สวัสดีครับ วันนี้ Sandto สั่งมอเตอร์มาครับผมเป็นมอเตอร์ หนึ่งแรงนะครับผม กล่องสภาพสมบูรณ์นะครับผมตอนนี้ Sandto จะ แกะดูนะผมข้างในเป็นอย่างไร โอ้เขายิง แม็กนี่นะ โอ้ มีเทปด้วย อืม ไม่ตรงปก ไม่ตรงปกนะครับผม แต่ก็เป็นมอเตอร์หนึ่งแรงนะแต่ว่าไม่เหมือนในรูปที่เขาให้มานะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู หนึ่งได้ไหม นี่หนึ่งแรง เราจะ ลองใส่ เราจะเอาออกมาข้างนอก จะยกได้ไหมเนี่ย โอ้ขาดแล้ว ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะ โอเคไม่มีปัญหาอะไรครับผมไม่บุบนะครับผม โอเค
หมอแกนั้นจะรู้
เดี๋ยวเราจะลองเทสนะครับผม
ยกขึ้นเลย
ไม่บุบเหล็กแข็งขนาดนี้เอาเอามายกออกดิ อ่ะยกออกมา
ยกเองดิ
ยกได้ไง ตัวเดียวมันจะไหว
ยกมา
นะแค่นี้แหละ โอเคเดี๋ยวเราจะเทสเครื่องครับผมว่ามันจะ ติดไหมโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะรีวิวให้ดูทีหนึ่งนะครับ